จัดเข้าใหม่ครับ โคตรคลาสสิก top option ปี 11 นะครับ Camry 2.4 Hybrid Navi สภาพโคตรดีครับ กระจกเดิมแท้รอบคัน ภายในสวย สะอาดสะอาดนี่ขนาดแรกรับเข้าใหม่นะ เป็นรถของเพื่อนเจ้าของบริษัทนะครับเขามาฝากขาย ใครสนใจคันนี้ครับ 200,000 กว่าบาทนะผ่อนได้นะ ผ่อน 6 ปี 5,000 กว่าบาทนะนี่สภาพดีเบาะไฟฟ้านะครับมี cruise control นะครับมี memory seat มีแอร์เป่าลมหลัง นี่มี navi ด้วยนะ top option ป้ายแดงตอนมันออกมานะล้าน6ล้าน7ตอนนี้ 200,000 กว่าบาทครับคุณ นี่แอร์ปรับดิจิตอล auto โหมดต่างๆ ใช้งานง่าย มี navi มีกล้องถอยนะครับ แล้วก็เบาะนะ ปรับไฟฟ้าคู่หน้ากุญแจรีโมท รถสวยน่าใช้ระดับผู้บริหารนะครับ ย้อนเวลาเข้าไปนะคันนี้คลาสสิกมากๆ สนใจอยู่ ดูให้จบครับ คันนี้ 259,000สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ ที่สนใจรถมือ 2 ที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขา 1 เสรีไทย 68 มีนบุรีกรุงเทพครับคลังรถมือ 2 ที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้นะครับ วันนี้ผมมี rare item นะครับรถสุดคลาสสิกนะครับหรูหราตลอดกาลนะครับ Camry เนี่ยเป็น Camry ตัว top option นะครับในยุคสมัยนั้น Camry 2.4 Hybrid Navi นะครับตัวท็อปสมัยนั้นเลยใครกำลังมองหานะครับรถที่คลาสสิกนะครับแบตเตอรี่ไฮบริดใช้งานได้ปกตินะแนะนำคันนี้เลยนะครับ ราคาดีด้วยนะ 259,000 ป้ายแดงออกมามีล้าน6ล้าน7นะครับ ตอนนี้เหลือแค่ 259,000 ไมล์แค่120,000นะครับ เป็นรถบ้านนะ ไมล์120,000นะครับ top option สวยๆ แบบนี้ ใครกำลังมองหาครับ Camry Hybrid นะครับ เก๋งคันใหญ่ๆอ่ะนะในราคาแค่ 200,000 กว่าบาท เอาไปใช้งานต่อนะครับ ผมบอกเลยว่าใช้งานต่อได้นะพอสมควรนะคันนี้นะแบตเตอรี่ไฮบริดใช้งานได้ปกตินะครับ เสียงเงียบขับดีนะครับ ผมลองขับวนรอบบริษัทแล้วโอเคเลย ช่วงล่างนุ่มนะครับ แล้วก็ได้ความหรูหราภายในนะครับ ตามไซส์ Camry top option นะครับ มีแอร์เป่าลมหลังนะ มี navi นะครับ มีระบบนำทางแล้วนะครับ มีกล้องถอย มีจอ touch screen แอร์ปรับดิจิตอล auto แยกซ้ายแยกขวานะครับ cruise control มีฟังก์ชันครบครับ ในราคาเพียงแค่ 259,000 ผมบอกเลยใครได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ คันนี้รถสวยคลาสสิกนะครับปี 11 นะครับ ปี 11 นะ ราคา 259,000นะถูกกว่าป้ายแดงน่าจะประมาณสัก 80%นะครับ ใครสนใจคันนี้ทักมาได้ครับ 065 951 3374 นานๆ จะมี gen นี้มีรุ่นนี้เข้ามานะครับ แล้วไมล์แค่ 129,000 ไมล์ไม่เยอะครับ รถสวยน่าใช้แบบนี้นะครับมาดูด้านหน้ากันนะครับคันลืมแจ้งคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ นะครับคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับผ่อนก็น่าจะ 5,000 อะไรแบบเนี้ยนะมันน่าจะผ่อนได้ 6 ปีอะนะครับ rate มาเลยไปอยู่ประมาณสัก 5,000 กว่าบาทนะครับใครสนใจนะครับ Camry 2.4 Navi เป็นไฮบริดด้วยนะครับ top option ทักมา 065-951-3374 รถเพิ่งเข้าใหม่แรกรับนะครับ อะไรไม่สมบูรณ์เดี๋ยวปรับสภาพให้เป็นพร้อมใช้นะครับสนใจคันนี้รีบจัดนะ รับประกันเลยว่าราคาประมาณเนี้ยมาไวไปไวนะครับ ขับต่อได้อีกยาวอะนะครับมาดูด้านหน้าครับ กระจังหน้าเป็นแบบนี้นะ เป็นตัวก่อน minor change นะโฉมเนี่ยมันจะเริ่ม minor change ปีประมาณสัก 13 เนาะอันนี้เป็นปี 11 ครับ ทะเบียน 8264 นะทะเบียน 8264 เซ็นเซอร์หน้ามี 2 จุดครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะไฟหน้าโปรเจคเตอร์พร้อมไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันนะไฟสูงอยู่ในโคมเดียวกันนะครับด้านล่างมีไฟตัดหมอกให้แล้วนะครับมีไฟตัดหมอกให้แล้ว สันเหลี่ยมโคมฝากระโปรงสวยๆเลยนะครับ คุณสามารถขอรูปนะขอข้อมูลคันนี้เพิ่มเติมได้นะครับคุณ add ไลน์เข้ามา at sign นะมี at นำหน้า แล้วก็ PEK 152 กระจกครับของเดิมของแท้โรงงานโตโยต้าไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ ผมบอกเลยคันนี้ใครได้ไปคุ้มครับรถสวยนะครับนี่ ตัวล้อเนาะล้อเป็นอัลลอยนะครับล้ออัลลอยนะครับปั๊มคันนี้ล้อแม็ก16 นิ้วนะครับมีดิสเบรกแล้วนะดิสเบรกนะอ่ะรถสวยน่าใช้ครับดิสเบรก4ล้อนะมีโลโก้ไฮบริดใหญ่ๆอ่ะครับด้านข้างประตูนะสัญลักษณ์ตัวท็อปเขานะอะไรเนี่ยฟิล์มเนี่ยมันไม่สมบูรณ์เดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับอะไรไม่สมบูรณ์ผมแก้ให้นะขายเป็นปรับสภาพพร้อมใช้ กระจกพับข้างแบบปรับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัวครับสันเหลี่ยมคมบนล่างสวยๆนะมีเขาเรียกว่าตัวโครเมียมเนาะตรงกลางนะครับกันเขาเรียกเปิดประตูไปโดนอะไรแบบนี้มีให้นะครับล้อหลังนะครับแนบชิดสนิทแบบนี้นะโป่งซุ้มล้อหลังแนบชิดสนิทนะครับมีไฟออกสีฟ้าๆแบบนี้สัญลักษณ์ของไฮบริดนะครับใครอยากได้คันนี้ครับ 259,000 ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะแต่มันจัดไฟแนนซ์ได้ไม่ถึง 7 ปีนะ จัดได้ 6 ปีครับ สนใจคันนี้ทักเข้ามาได้เลยนะ065 951 3374 เซ็นเซอร์หลัง 2 จุดนะครับโลโก้ไฮบริดอะไรต่างๆ อยู่ครบครับ รถสวยสภาพดีนะมันจะมีฝุ่นเลอะๆนิดนึงนะครับมันเพิ่งเข้ามาใหม่นะอันนี้เป็นแรกรับเข้ามาใหม่เลยนะครับมาผมไม่แน่ใจว่าเปิดด้านท้ายได้ไหมนะ เปิดได้ตรงนี้นะครับ ล็อกนะ เดี๋ยวผมไปเปิดข้างในให้นะครับ อะไรที่มันไม่สมบูรณ์เดี๋ยวแก้ไขให้นะครับ เราปรับสภาพพร้อมใช้นะคันนี้เป็นรถบ้านนะครับ เป็นรถบ้านนะครับ เป็นรถของเพื่อนเจ้าของบริษัทนะครับ เอามาฝากขายนะเป็นเพื่อนเจ้าของบริษัทเอามาฝากขายนะครับ ใครสนใจคันนี้ทักมาได้ 065 951 3374แต่สภาพเขาดูแลดีอ่ะเขาวิ่งน้อยนะครับ เจ้าของเดิมวิ่งน้อยนะ รถปี1ปี11นะ วิ่งแค่129,000เองอ่ะนะครับใครสนใจจัดได้จัดนะ ไม่ผิดหวังแน่นอนสภาพดีนะครับกุญแจรองรับ Smart Entry ครับ กดแท็บเปิดได้นะเป็นกุญแจ Smart Entry แล้วภายในผมว่าหรูเลยนะ สีออกเทานะครับ แล้วก็ตัดพวกสีออกเขาเรียกว่า เงินด้านๆนะ แล้วก็มีเป็นลายไม้หมดเลยนะ ฟังก์ชันครบครับ นี่กระจกเป็น All Auto นะครับเบาะนะครับปรับไฟฟ้านะครับ มีที่ดันหลังให้แล้วนะเบาะปรับไฟฟ้าเบาะยังโอเคอยู่สภาพดีนะครับกุญแจนี่เขาเนี่ยเลยใส่ซองแบบนี้มาให้เลยนะครับเจ้าของเดิมเขาดูแลรักษาดีนะครับกุญแจคล้ายๆพวกอัลติสตัวปีประมาณ10 17 18 เลยอะนะครับอ่ะตรงนี้ครับด้านข้างนะมี Memory Seat อยู่ตรงนี้นะครับได้ 2 จุดเนาะนะแล้วก็พวก กระจกพับข้างปรับไฟฟ้าตรงนี้ครับมี cruise control นะก้าน cruise control ให้นะมี cruise control ให้พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับเป็นลายเขาเรียกว่าลายไม้เนาะนะครับแล้วก็หุ้มนะครับหนังสีออกเทาเข้มนะเบาะสภาพดีครับนะตรงนี้มีแอร์เป่าหลังด้วยนะมาเดี๋ยวผมเข้าไปเปิดให้ดูนะครับภายในยังหรูครับนะ กาลเวลาทำอะไรเขาไม่ได้นะครับดูหรูมากนะครั้งนี้ครับที่วางแก้วน้ำ ที่วางของกระจุกกระจิกนะครับวางแก้วน้ำตรงนี้ได้นะตรงนี้ก็ใส่ของกระจุกกระจิกมี power outlet ให้เข้าใหม่ยังไม่ล้างนะนี่ตรงนี้นะครับตัวแอร์ที่เป่าลมหลังนะครับมีให้มาเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดู นี่เสียงเงียบมากนะครับไฮบริดนะครับไฮบริดนะไมล์129,500นะครับไมล์แท้ไมล์เดิมนะสภาพดีนะครับเสียงเงียบนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับนี่มี navi นะใช้งานได้ปกตินะครับมี navi ครับแอร์ปรับดิจิตอลนะครับแยกซ้ายแยกขวาได้นะครับแอร์เป็นดิจิตอลนะครับแยกซ้ายแยกขวาได้นะโหมดต่างๆใช้งานตรงนี้นี่ใช้งานง่ายๆนะครับรถสวยน่าใช้ครับนี่ผม มีลมเป่ามาจากข้างหลังด้วยนะครับอันนี้ก็เราเซตอยู่นะครับอันนี้ลมเอาแรงนะ1 2 3แล้วก็ปิดนะครับแบบนี้นะครับเป่าลมหลังด้านคนขับได้นะตรงนี้ปิดม่านนะม่านไฟฟ้าหลังนะครับมีนะตรงนี้ก็ใช้งานง่ายๆครับมีจอให้นะครับมีจอทัชสกรีนให้นะปรับพวกวิทยุอะไรต่างๆได้หมดเลยกดเมนูแบบนี้ก็ได้เนาะนะครับมีระบบนำทางมีอะไรแบบนี้นะครับให้ครบเลยนะครับ map อะไรต่างๆกดตรงนี้นะครับใช้งานง่ายครับ ด้านหน้าครับเรามีแอร์แบ็กให้นะสำหรับคู่หน้านะครับความปลอดภัยดีอยู่แล้วนะครับตรงนี้มีที่เขาเรียกว่าใส่แว่นตากันแดดให้นะครับ1อันนะแล้วตรงนี้ก็เปิดไฟอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่เบาะข้างๆแน่นๆตึงๆครับสามารถปรับไฟฟ้าตรงนี้ได้ นะรถสวยน่าใช้ครับใครอยากได้นะ Camry ครับ รถนะครับคลาสสิกนะรถสวยน่าใช้แบบนี้ผมว่าคุณได้ไปอ่ะคุณไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับ Camry คันนี้ครับ 2.5 ไฮบริดนะไอ้ 2.4 ไฮบริดขออภัยนะครับโฉมนี้เป็น 2.4 ไฮบริด Navi ครับตัวท็อปนะยุคสมัยนั้นนะครับมีม่านข้างนะครับขับไปไหนไม่อายใครอ่ะผมบอกเลยนะครับคลาสสิกนะนี่ ข้างหลังครับเบาะเป็นเบาะหนังนะสภาพยังดีเดี๋ยวปรับสภาพให้นะครับมีที่วางแก้วน้ำ นะมีแอร์หลังให้นะครับมีแอร์หลังให้มีม่านไฟฟ้าหลังเนาะที่เปิดข้างหน้าตะกี้นะครับที่เปิดให้ดูนะข้างหลังก็นั่งสบายครับนี่ผมเข้ามานั่งสบายโอ้โหมีที่ใส่ของอะไรแบบเนี้ยเนาะเข่าไม่ติดครับเหลือเยอะมีแอร์หลังครับมีที่วางแขนมีที่วางแก้วน้ำนะมองไปข้างหน้าผมบอกเลยว่าอย่างสวยนี่นะครับเป็นลาย Kevlar ไม้ตัดกับเทานะใครสนใจคันนี้นะครับผมจะเช็คให้ละเอียดนะครับวันรับมอบวันส่งมอบเป็นรถปรับสภาพพร้อมใช้ที่คุณเห็นอยู่คือแลกรับ นะครับเดี๋ยวปรับสภาพให้พร้อมใช้นะครับรถสวยไม่ผิดหวัง 259,000 ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้ย้ำแต่จัดไฟแนนซ์ได้สูงสุดคือ6ปีนะครับจัดไม่ได้แล้ว7ปีอ่ะนะมันก็จะผ่อนประมาณ 5,000 กว่าบาทนะครับนี่ข้างบนครับมีเขาเรียกว่ากระจกตัดแสงออโต้ด้วยนะครับนี่ข้างบนครับไม่มีรอยยันไม่มีรอยเจิมใดๆครับรถสวยน่าใช้แบบนี้มีที่เพชรยนต์นะครับข้างล่างข้างๆมีที่เขี่ยบุหรี่มีม่านข้างนะครับมีม่านไฟฟ้าหลังข้างหลังตรงนี้มีไฟอีกนั่งสบายครับดูโปร่งนะครับเครื่อง 2.4 นะครับ เครื่อง 2.4 นะครับ2004นั่นแหละนะครับ รถสวยน่าใช้นะได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน มาดูด้านท้ายกันนะครับ เปิดท้าย นี่มา เดี๋ยวมาเช็คโครงสร้างทางด้านท้ายกันดีกว่า นี่ข้างหลังก็มีพื้นที่ใส่ของได้โอเคเหมือนกันนะพื้นที่ใส่ของได้เยอะนะเป็นเทคโนโลยีไฮบริดนะครับ เรียกได้ว่าตัวแรกเลยอะนะแบตเป็นนิกเกิลนะครับแบตเป็นนิกเกิลตัวปัจจุบันก็ยังตัวปัจจุบันรู้สึกเปลี่ยนเป็นลิเธียมไอออนนะ แต่ตัวก่อนปัจจุบันน่ะรุ่นที่คุณถามกันเยอะๆนะครับ ปีประมาณ 19 20 อันนั้นก็เป็นแบตตัวนี้แหละนะครับนี่ล้อสำรองเครื่องมือแม่แรงอยู่ครบครับโครงสร้างข้างในเดิมๆไม่มีพ่นทับไม่มีทำใหม่นะครับรถสวยสภาพดีครับ ทักมาขอดูรูปเพิ่มเติมได้ 0659513374 ครับไลน์ครับ @pek152 มีแอดนำหน้านะมาเช็คกันนะครับ โครงสร้างทางด้านหลัง มาดูกันนะครับ สภาพดีๆนะ ตรงนี้สีด้านๆเดิมๆนะซีลซิลิโคนอยู่ครบๆไฟหลังของแท้ของเดิมครับ ด้านหลังโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมครับรับประกันไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีกลับไมล์กอไมล์นะครับ สวยคลาสสิกแบบนี้คุณได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับ Camry 2.4 นะครับ Hybrid Navi Top Option ไมล์แค่129,000นะได้ไปไม่ผิดหวังนะสำหรับคันนี้นะครับ สนใจทักมาได้ครับ 065 951 3374 ครับ ปี 11 นะครับ ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับแล้วคันนี้เราได้สีขาวครับ ได้ตัว top option แบบนี้นะครับ ดอกเบี้ยไม่ต้องพูดถึงนะครับ ปี 11 เนี่ย ดอกเบี้ยเอาไว้จัดให้ผ่านก็พอนะมา เดี๋ยวผมพาพี่ๆครับมาเช็คโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมของตัวรถกัน เดี๋ยวพามาเช็คนะโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมของตัวรถกันนะครับว่าเฮ้ยด้านข้างด้านอะไรเงี้ยมันมีชนไหมนี่ ให้ดูหัวน็อตด้านข้างครับ ไม่มีรอยแกะครับ ไม่มีรอยประแจขันไขขยับสติ๊กเกอร์คำเตือนต่างๆ ก็อยู่ครบๆนะครับนี่นะเติมลมไนโตรเจนนะของ B Quick อะไรเงี้ยมาสติ๊กเกอร์คำเตือนหัวน็อตครับคมๆไม่มีรอยสนิมใดๆมีแต่รอยฝุ่นนะครับสภาพดีนะ มีแต่รอยฝุ่นไม่มีรอยสนิมใดๆนะครับมาเดี๋ยวแกะข้างๆให้ดูโอ้โหแน่นมาก มาดูสปอนเมนอาร์คครับนี่โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมครับข้างๆ ไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนรถสวยสภาพดีแบบนี้นะครับได้ไปคุณไม่ผิดหวังแน่นอนเพชรยนต์เราคันรถสวยคุณภาพเกรด A ต้องบอกงี้ครับปกติปีประมาณนี้เราไม่ค่อยเอาเข้ามานะครับคันนี้เป็นรถของเพื่อนเจ้าของบริษัทนะเพื่อนเจ้าของบอสผมเองนะครับเขาเอามาฝากขายนะครับเราไม่ได้อะไรเราก็ปรับสภาพให้นะครับเราปรับสภาพให้เดี๋ยวเก็บงานเบาะอะไรต่างๆให้หมดนะครับเราก็ขายให้เขานะครับประมาณนี้อันนี้นะครับ หัวน็อตด้านข้างครับสปอนเมนอาร์คนะครับคมๆเดิมๆนะไม่มีรอยแกะขันไขขยับนะครับแน่นมากนะตรงนี้นะครับสีเดิมแน่นอนนะครับใครสนใจคันนี้ทักมาได้นะครับ 2.4 นะครับตัว Navi 2.4 Navi Hybrid นะครับได้ไปไม่ผิดหวังครับไมล์แค่120,000นะครับแบตเตอรี่ใช้งานได้ปกตินะครับขายเป็นรถสวยพร้อมใช้นะใครสนใจคันนี้ทักมาได้นี่ข้างหลังอย่างหรูนะครับข้างหลังอย่างหรูเลย นะสามารถตัดสินใจทางออนไลน์ได้เลยนะผมแกะให้พี่ๆดูละเอียดนะครับเหมือนกับพี่ๆมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เองนะครับและผมจะเช็คให้ละเอียดทุกคันนะผมผ่านการอบรมและรับรองมาตรฐานครับตรวจสภาพและประเมินรถมือ2อย่างมืออาชีพมานะครับมีใบ certificate นะครับมีใบรับรองการตรวจรถนะครับคุณซื้อรถทั้งทีซื้อกับคนที่ดูรถเป็นมีเอกสารรับรองครบนะครับสบายใจกว่านะครับแล้วคุณเอาไปใช้เนาะผมดูแลคุณให้นะครับแล้วก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้คุณอีก1ปีไม่ว่าคุณจะไปแบตหมดที่ไหนนะครับไปรถเสียที่ไหนหรือไปยางแตกที่ไหนผมมีนะครับมีคนไปช่วยนะครับปะยางให้นะครับจัมแบตให้นะครับหรือมีรถสไลด์ไปรับรถนะครับไปอู่ที่ใกล้ที่สุดให้นะครับมีเป็นบริการพิเศษจากเพชรยนต์นะใครสนใจทักมาได้ครับนะจัดได้จัดนะคันนี้นะครับรีวิวให้ละเอียดแล้วนะครับสามารถติดต่อหาผมได้โดยตรงนะครับเป็กครับเป็นผู้จัดการฝ่ายขายบริษัทเพชรยนต์ 065-951-3374 ครับนี่นะครับด้านข้างครับแผ่นเพลทคมๆเดิมๆนะหัวน็อตคมๆเดิมๆครับไม่มีรอยแกะขันไก่ขยับสติ๊กเกอร์คำเตือนครบๆนะคันนี้สภาพดีครับใครชอบโฉมนี้นะครับความคลาสสิกของมันยังอยู่นะคุณสามารถนะเอาไปใช้งานต่อได้นะครับไม่ผิดหวังคันนี้นะรถปี 11 ถ้าได้สภาพนี้ผมบอกเลยผมบอกคุณเลยว่ามันไม่ผิดหวังนี่แน่นมากนะผมดึงยางข้างแน่นมากนะดึงไม่ได้ดึงให้มันช้ำอะไรนะดึงให้ลูกค้าดูครับเนี่ยสีข้างในเป็นเกล็ดขาวมุกแบบนี้นะครับเดิมนะ ถ้ามันมีรอยโป๊สีครับเป็นเหมือนสีไข่ไก่โป๊เนาะหนาๆเนี่ยอันนี้คือไม่เดิมแต่อันเนี้ยเดิมเลยนะครับสภาพเดิมนะใครสนใจคันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังกระจกเดิมแท้รอบคัน สภาพดีโครงสร้างเดิมแท้รอบคันนะครับ มาดูห้องเครื่องกันนี่ไฮบริดนะครับนี่เครื่องยนต์นะครับเป็น มอเตอร์ไฟฟ้านะครับปั่นน้ำมันปั่นล้อนะครับร่วมกับ เครื่องยนต์นะครับ 2,400 ซีซีนะสภาพเดิมสภาพดีครับพวกแผ่นเพลทสติ๊กเกอร์คำเตือนต่างๆอยู่ครบนะเลอะๆหน่อยนะครับแลกรับเข้าใหม่เบ้าโช้คเดิมๆนะ Sportsman Arc สติ๊กเกอร์คำเตือนต่างๆอยู่ครบครับฝากระโปรงหน้าไม่มีจิ้มหนักๆมาอย่างแน่นอนนะเลอะๆนิดนึงเดี๋ยวปรับสภาพให้นะครับเบ้าโช้คเดิมๆนะครับแบบนี้ไฟหน้าของเดิมนะใครสนใจคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน Camry 2.4 Hybrid นะครับ 2.4 Hybrid Navi นะมีระบบนำทางครับฟังก์ชันครบเลยนะครับฟังก์ชันในตัวปัจจุบันมีอะไรคันนี้มันมีนะแต่แค่ปีมันลึกกว่านะครับแค่ไม่มีซันรูฟอะไรแบบนี้ที่เหลือมันคล้ายกันมากมีแอร์เป่าลมหลังมีแอร์หลังแอร์เป็นแยกซ้ายแยกขวานะครับมี Memory Seat นะมี Navi นะครับรถสวยน่าใช้นะครับเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะฟังเพลงผ่านโทรศัพท์ได้เลยนะครับมันเชื่อมต่อลำโพงในรถนะหรือรับสายวางสายได้นะผ่านที่พวงมาลัยนะคันนี้ที่คุณได้ไปคุณไม่ผิดหวังผมการันตีครับสนใจคันนี้ 259,000 ปี 11 ไมล์แค่ 129,000 ติดต่อหาผมได้โดยตรงนะครับเป็กเป็นผู้จัดการฝ่ายขายที่บริษัทเพชรยนต์ 065-951-3374 ครับไลน์ครับ @pek152 วันนี้นะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับจะได้ไม่พลาดการอัปเดต Camry เข้าใหม่แบบนี้นะครับบ่อยๆเนาะจะเอามาให้พี่ๆดูบ่อยๆแต่ปี 11 นี้ไม่น่าบ่อยนะครับปี 2 ปีเข้ามาคันหนึ่งนะวันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ